นมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ผู้เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอความเคารพนอบน้อมต่อครูบาอาจารย์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ทุกรูปทุกองค์ ทีฆายุโกโหตุมหาราชา ขอให้พระองค์ทรงหายจากการพระประชวร ในนาม พุทธศาสนิกชนรายการแสงทองส่องธรรมในยามเช้า ขอถวายพระพร ขอความงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมาเกิดขึ้นกับญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทท่านผู้ฟังทั้งหลาย ขอต้อนรับท่านทั้งหลายเข้าสู่รายการแสงทองส่องธรรมในยามเช้า สืบสานปณิธานธรรมท่านพระอาจารย์สาระภิกขุมอบหมาย ให้อาตมาภาพจันทโชโตภิกขุ สืบสานจากเสียงธรรม สทท.ต่อมาเป็นแสงทองส่องธรรมในยามเช้า สดทุกเช้าตี 5ถึงตี 5:30โยม จาก watpakdong ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี จันทร์ถึงศุกร์เรียกท่านลุกปลุกท่านฟังธรรม ทุกเช้าและตอนท้าย บางโอกาสบางวันบางเวลา ก็เรียนเชิญชักชวนท่านร่วมกันตั้งกัลยาณจิต คนตายให้อุทิศคนที่มีชีวิตก็ร่วมแผ่บุญ ฉะนั้นสรรพธรรมทั้งหลาย ที่อาตมาภาพปรารภต่อท่านทั้งหลายไปทุกเช้าทุกเช้าทุกวัน ล้วนแต่มีความหมายและความสำคัญความเป็นไปของแต่ละวันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ บางครั้งเจอวิกฤตโยม บางครั้งก็คาดไม่คิด คิดไม่ทันไม่ทันคิด บางช่วงบางอย่างบางเวลาบางการธรรมะมันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันโยม แต่บางครั้งบางทีมันก็บีบนาทาเรน ความทุกข์แปลว่าทนได้ยาก ทุกทางกายต้องหายา บำรุงรักษาไป ทุกทางใจต้องหายาหาธรรม เป็นยารักษาธรรมโอสถไป หรือบางคนที่มีสุขอยู่แล้วก็จะรักษาสุข ให้มั่นคงยืนยาว แต่ก็ต้องคิดอยู่เสมอว่าทุกทางโลก ก็เป็นทุกข์ชั่วคราว แต่ทุกข์ยาวๆเลยโยม ทุกข์การเกิดแก่เจ็บตาย ทุกข์การดำรงชีวิต มาช่วยชี้ทิศช่วยทางออกบอกทางไป แต่ถ้าหากว่าเรานึกถึงโลก จะมีความสุขร่ำไป แต่ถ้าหากว่ามองเข้าไปข้างใน จิตในใจในกายในตัวของตนก็จะสุขล้นอยู่ทุกวันทุกวัน เพราะเราเห็นจริง ที่บีบนาทาเรนบางทีก็ เปรียบดังเส้นสายป่านเส้นสุดท้าย ฟางเส้นสุดท้ายโยมเนาะ ต่อมีหลายอย่างหลายประการที่มันปรุงอยู่ทุกวันเกี่ยวกับ ตัวเราเกี่ยวกับโลก เกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับหน้าที่เกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับปากเกี่ยวกับท้องเกี่ยวกับหน้าที่ เกี่ยวกับการ พูดการปรารภ และเกี่ยวข้องกันทั้งหลายนี่แหละมันก็ปรุงให้คนนั้นยุ่งวุ่นวาย ไม่เว้นแม้กระทั่งพระโยมนะ ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนพุทธบริษัทที่ปรารภมาในเรื่องของหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง บางทีมันมากันไม่ทันใช้ มันไปยังไม่ทันลาอยู่ แต่อาตมาภาพก็บางครั้ง หน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้อง มองแล้วมันอึดอัดขัดเคือง ขุ่นข้อง ก็อย่างพี่ผู้มีมอง มีผู้มองเห็น เป็นศรัทธาเป็นกำลังใจ อนุโมทนาบุญกับ คุณโยมแม่พูนผลแกสอนมาลา ปัญญาเยาวรักษ์ทิติมาพงศ์ และลูกหลานญาติทั้งหลาย มอบหมายถวายปัจจัยมา 1,000 บาท 1,100 บาทเมื่อวานอยู่ อนุโมทนาสาธุ ขอให้บุญนี้อุทิศให้กับ คุณพ่อประสิทธิ์เกสรมาลาผู้ล่วงลับไปให้จุติจุตังอรหันจุติ อนุโมทนาสาธุ และเจ้าภาพโยมที่ ได้มอบหมายโอนปัจจัยเข้าบัญชีธนาคาร ผ่านธนาคารทหารไทยมาโยมเนาะ เข้าบัญชีอาตมาภาพรับทราบแล้วโยม 1,800 บาท ก็แจ้งความประสงค์จำนงหมายหน่อยโยมได้รับศรัทธาโยมแล้ว ชื่นจิตชื่นใจโยมเป็นกำลังใจที่ดี เพราะมันจำเป็นต้องใช้เกี่ยวข้องกับหน้าที่ตรงนี้ จะเป็นในเรื่องของบุญใดๆก็ โยมโอนปัจจัยมาหรือว่าไม่ประสงค์ออกนามก็อนุโมทนาสาธุบุญโยม ให้เงินไหลนองทองไหลมาไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดด้วยบุญอันใหญ่ที่เราสดับตับฟังเป็น ธรรมทานและเป็นบุญที่ท่านทั้งหลายตั้งใจไว้ ขอให้สิ่งนั้นเป็นผลสะท้อนย้อนกลับรับไป อนุโมทนาบุญ และที่ขาดเสียไม่ได้ก็คืออนุโมทนาญาติโยมที่สดับรับฟัง ในเรื่องของบุญ การเทพื้นรอบฌาปนสถานเรียกว่าทางไปสวรรค์ขั้นสุดท้าย ที่คนทำก็ได้ใช้ หรือคนใช้ไม่ได้ทำก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ เทพื้นปูน 500 ตารางเมตร ตารางเมตรละ 200 บาท หรือถ้าเป็นคิวก็ 1,689 บาท โยมก็ฝากมาเป็นกองบุญ หรือจะเป็นหลังคาโรงครัว หรือจะเป็นหล่อพระประธานโครงการหล่อพระประธานหน้าอุโบสถทางเข้าประตูหน้าอุโบสถสองฝั่งโยมอยู่ตรงกลาง ก็เป็นโครงการไว้ หรือจะเป็นโครงการสร้างซุ้มประตูทางเข้าวัด ก็อนุโมทนา หรือจะเป็นการมุงหลังคาหลวงพ่อโต เยอะโยม หลายสิบรายการนะ แต่ก็ชวนท่านสดับตับฟังไปบุญอันใดที่เกิดขึ้นจะเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะปัจจุบันนี้ ในเรื่องของการบูชาธรรมะทางอากาศ หรือจะเป็นการอนุโมทนากองบุญ สนับสนุนการเผยแผ่ธรรม โดยกองทุนของพระครูสุนทรจันทโรภาสโยม เพื่อที่จะประกาศธรรมองค์พระสัมมา เรียนรู้ดูจำนำไปเพื่อและปฏิบัติกับกาลเวลาที่เป็นไปในปัจจุบัน ใช้คำใหม่หน่อยโยม ก็เรียกว่า สดทุกเช้า ธรรมะเล่าเช้านี้โยม ธรรมะเล่าเช้านี้ก็จะครบหมดกับเหตุการณ์ที่เป็นไปตามสื่อสิ่งพิมพ์และทั้งหลาย ก็ขออนุโมทนาบุญครั้งใดที่ท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญมาก็โทรปรณาแจ้งนิดโยม 089 912 1838 หรือ 089 745 5249 เบอร์โทรศัพท์ปวารณา หรือบางคนสะดวกที่จะโอนปัจจัยใส่ธนาคารก็กสิกรไทย 198 226 0120 นะ บัญชีธนาคารกสิกรไทย 198 226 0120 อยู่ หรือบางคนไม่สะดวกก็จะสะดวกที่บัญชีธนาคารกรุงไทย 980 864 7308 โยม 10 ตัวเนาะ 980 864 7308 บัญชีธนาคารกรุงไทย ธนาสาขาเดิมบางนางบวช เพื่อเป็นสะพานทองรองรับกองบุญค้ำจุนไว้เป็นหลักฐานหลักชัย ในการร่วมอนุโมทนา หรือตอนท้ายผู้ใดใครที่จะร่วม แผ่เมตตา เดชะบุญค่าในยามเช้าตอนท้ายก็โทรมา ปวารณาและเช้านี้เรียนเชิญท่านร่วม ตั้งกรณจิตและอาตมาภาพจะเดินทางไปวัดบางช้างเหนือ ปฏิบัติธรรม กรรมฐานประจำปี เมื่อวานหลังจากสอบเสร็จแล้วได้มีปรารภ สาธกไว้กับครูบาอาจารย์ว่า วันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็จะนำข้าวสารไปเพื่อที่จะได้หุง หรือทำเป็นข้าวต้มให้พระคุณเจ้าที่ประพฤติและปฏิบัติร่วม400ชีวิตที่วัดบางช้างเหนือ ข้าวสารสักกระสอบหนึ่งก็น่าจะอยู่ในราวถุงเล็กก็สัก200-300ก็จะเป็นถุงใหญ่โยม1ถุงปุ๋ยน่าจะเป็น 1,000 บาท เช้านี้ ก็จะนำข้าวสารไปด้วยโยม ไปมอบถวายให้แม่ครัวได้ปรุงอาหาร และแปลสภาพเป็น กำลังวังชาเป็นสัมมาปฏิบัติอนุโมทนาบุญที่ท่านก้าวย่าง บางรูปบางองค์โยม ปฏิบัติน่าเลื่อมใสงดงามอารมณ์ท่านนิ่งท่านใส ท่านก็พยายามแยกรูปแยกนาม รู้หนอรู้หนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ6จังหวะโยมแล้วก็สอบอารมณ์กัน ดูกันทุกวัน นั่งนานโยม แต่ละบัลลังก์ก็จะเริ่มค่อย ต่อเติมไปบัลลังก์หนึ่งก็ครึ่งชั่วโมงบ้าง เดินกันครึ่งชั่วโมงหนักเข้า2ชั่วโมงโยม เดินก็2ชั่วโมง งั้นสิ่งที่ท่านได้กระทำบำเพ็ญไปเห็นบุญทันตาได้มาทันทีได้บารมีทันใช้ ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งกรณีจิตอธิษฐานไว้ ทำบุญมาบูชา ข้าวสารให้ท่านได้ฉัดข้าวต้มแปลสภาพให้เป็น พลังงานให้เป็นพลังบุญ ให้ได้ทันเช้าให้ทันใช้นี่ก็เรียนเชิญโยม เจ้าภาพมือละ 15,000 บาทเนาะ อาตมาภาพก็ยัง รอรับอยู่โยมเนาะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ตักเตือนบิณฑบาตโยมไว้ว่า ดูเหมือนเช้านี้อากาศจะเริ่มเย็น จะเริ่มเหน็บหนาวแล้ว เสื้อกันหนาวชุดกันหนาวของท่านชุดละ500 บาท ก็เตรียมไว้โยม ชุดละ500 บาทนี้ก็มีหมวกถุงมืออังสะกันหนาวโยมถุงเท้าที่ท่านสวมใส่ เนี่ยเป็นเครื่องป้องกัน ไม่ให้กายหนาวเกินไปเย็นเกินไปมีทุกขเวทนาเกินไป หากว่าพอกระทำบำเพ็ญได้ก็ยินดีเรียนเชิญ ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเพื่อการประพฤติและปฏิบัติ สนับสนุนท่านให้ท่านรู้จักแยกรูปแยกนาม เป็นบุญเป็นกุศลในปัจจุบันทันที เชื่อเรื่องในเช้านี้ เรื่องแยกรูปแยกนาม อะไรเป็นรูปอะไรเป็นนาม รูปคงที่ คงวาคงเสาะ มันคืออะไร จับอยู่ตรงไหนดูเฉยๆ หรือจะทำอย่างไร ญาติโยมก็เช่นเดียวกัน แยกรูปแยกนาม รูปพอเห็นหนอ เห็นหนอมันแปรเปลี่ยน เปลี่ยนไป มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา บางครั้งที ดูรูปนี้แหละมันเป็นที่พึ่งพาอาศัยของอนิจจัง รูปนี้แหละมันเป็นที่พึ่งพาอาศัยของความเปลี่ยนแปลง ไม่คงทนถาวร รูปนี้แหละมันเป็นสถานที่ที่ มองแล้วมันทุกขเวทนา มันเป็นกองทุกข์ ก็รูปนี้แหละมันเป็นอดีต รูปนี้แหละมันเป็นอนาคต ก็กำหนดให้ทันให้เป็นปัจจุบันอารมณ์ กำหนดให้เห็น ด้วยสติ กำหนดให้รู้ด้วยสัมปชัญญะ สติและสัมปชัญญะ กำหนดสติไม่ให้ขาด เดินไป ก็ดูอยู่ ยกให้มันทันจังหวะปัจจุบัน เนี่ยเราเริ่มต้นกระทำบำเพ็ญจับทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆเคลื่อนไหวมันก็เห็นความเป็นไปคงที่คงทนถาวรจนเชี่ยวชาญช่ำชองแล้วก็นำเดินไปซื้อตลาด ใจสำหรับกับข้าวบางคนกำลังเตรียมตัวที่จะใส่บาตรยามเช้าอยู่โยมยังพอมีเวลาฟังธรรมบางคนก็เดินทางออกไปทำงานก่อนโยม บางคนก็ฟังไปด้วยประพฤติและปฏิบัติตามหน้าที่ของตนแต่อย่าลืมว่ากำกับทำสิ่งใดลงไปเราก็รู้ว่า ตาเนี่ยก็ต้องดูทุกๆวันอยู่แล้ว ใน30,000 กว่าวันเนี่ย วันหนึ่งแล้วดูกี่ครั้งดูกี่อย่างดูกี่เรื่องดูกี่รายการ จมูกก็ไม่รู้ว่าได้กลิ่นกี่รสอยู่ เกิดขึ้นทุกวันทุกวันอินทรีย์ทั้งหลายนี้ล่ะ มันปรุงแต่งให้มันเกิดขึ้นในทุกๆวัน ให้มีสุขมีทุกข์อยู่ แต่ที่สำคัญเนี่ยเมื่อเรา เห็นอารมณ์ที่มันปรุงขึ้นอย่างนี้ก็กำหนดรู้หนอรู้หนอรู้หนอ เนี่ยเห็นอย่างนี้ พอยก แล้วมันก็ต้องลงด้วยหนอที่สุดแต่ที่สำคัญโยมตัดตอนตรงนี้เหลือเวลานิดนึง <coughs> ตัดตอนตรงที่ เหมือนว่าตาเราเห็นรูปก็จิตก็กำหนดขวาย่างหนอจิตก็กำหนดหูได้ยินหนอก็จิตเราก็กำหนด ลิ้นรับรสเราก็กำหนดจมูกได้กลิ่นเราก็กำหนด ตามจริงถ้าหากว่าเราถามว่าถ้ากำหนด ว่าได้ยินเสียงหนอก็กำหนดจิตกำหนดตาเห็นรูปตาดวงเดียวกันไหมมีลักษณะอย่างไร เหมือนกันไหมในอารมณ์นั้นๆตอบยังไง ตอบยังไงนั่นคือการทวนถามทวนสอบตอบอารมณ์ตนเองให้รู้ นั้นคนที่ทำได้ก็ตอบว่าจิตน่ะกำหนดว่าเห็นหนอเห็นหนอรู้หนอทั้งหลาย สองครั้งสามครั้ง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็หมดไปหมดไป มันก็ปรุงดวงใหม่ขึ้นมาแทนที่ดวงเก่าดับไปเป็นอนิจจังดวงที่สามเกิดขึ้นอีกแล้ว มันก็ดับดวงสี่ก็มาอีกแล้ว ดวงห้ากำหนดอีก ปัญญาเกิดขึ้น สิ่งทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในปัญญาเกิดขึ้นจากการ กำกับภาวนาเนี่ยรูปที่เดินมานี่ คืออะไรต้องรีบจัดการด่วน แต่ อ้างถึงหลวงพ่อจรัญท่าน สอนไว้ว่าจะทำสิ่งใดท่านให้กำหนดถึง5 ครั้งโยมนะ กำหนดถึง5 ครั้งเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เราเตรียมเนื้อเตรียมตัว ในการประพฤติและปฏิบัติตั้งจิตตั้งใจ จดจ่อกับอารมณ์ให้มันเป็นปัจจุบันเสียงที่เราได้ยิน ก็เสียหนอ ดับลงไปดับลงไปดับลงไป เมื่อดับลงไปแล้วเนี่ยจิตที่กำหนดต่างๆทั้งหลายปรากฏว่า มันเป็นดวงเดียวกันทั้งนั้นแต่มันเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอๆรูปที่เราดูเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ไม่ต้องดูใครดูใจดูตัวดูตนของเราเองมันเปลี่ยนแปลงลงทุกวัน ผงที่เคยดำกลับก็กลับมาขาวราวกับแป้ง ผิวที่เคยเต่งตึงประหนึ่งดังผิวแตงก็กลับมาห้อยตองแต่ง ยานตรงเต่งเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงทั้งนั้นแหละรูป ที่มองอย่างหยาบๆมันก็เปลี่ยนแปลงไป มันต่างกันแน่นอนมันคนละอารมณ์แน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไปและเติมได้ในทุกๆขณะ ในอินทรีย์ที่เราปรุง ที่เราเห็นที่เราดูที่เราดูได้เรากินเนี่ย มันก็อยู่ตรงนี้ มันกำกับด้วยพระไตรลักษณ์ทั้งนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสภาพอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วมันก็เกิดรูปใหม่ ก็เห็นรูปใหม่ บางทีก็เห็นรูปเก่ารู้แต่ว่าพองเป็นรูป ยุบมันก็เป็นรูปจิตกำหนดรู้เป็นตัวนาม อย่างนี้อยู่ ตามจริงต้องกำหนดให้รู้ให้เท่าทันว่า ไอ้ที่เรารู้นั่นน่ะ ที่เราเห็นนั่นน่ะมันเป็นรูปที่เรารู้นั่นเป็นนาม แล้วจะแยกรูปแยกนามอย่างไร หยุดเดิน แล้วคำว่าเดินมันก็ไม่มี มันก็หยุดอยู่ตรงนี้พอเดินปุ๊บคำว่ายืนมันก็ไม่มีรูปมันก็เปลี่ยนแปลงไป ฉะนั้นสมาธิดีจิตดีใน3 นาทีแรกเนี่ย มันเป็นไปตาม สัจธรรมของมันมันก็จะต้องมีการสัดสายไปมา ขสับสนวุ่นวายบ้าง แต่ถ้าหากว่าเราได้กำหนดให้ทันท่วงทีทันเหตุการณ์ ทันการทันเวลาทันรูปทันนามทันอารมณ์ทั้งหลาย ที่มันเกิดขึ้นได้ทันท่วงทีกับเหตุการณ์ปัจจุบันใกล้ชิดปัจจุบันเท่าไหร่ คำตอบสิ่งที่ชอบแล้วนั้นคือ อารมณ์ที่ถูกต้อง เมื่อภาวะอารมณ์แห่งธรรมก็จะเกิดขึ้นตามระยะของมันเป็นไป ฉะนั้นผู้ที่เชี่ยวชาญต้องพิจารณาดู ในแต่ละอารมณ์ที่มันปรุงขึ้นในแต่ละเช้าแต่ละผู้แต่ละคนแต่ละหน้าที่แต่ละการงาน ในสภาวะธรรมของมัน ฉะนั้นเราต้องฉลาดในการประพฤติและปฏิบัติ ขวาย่างหนอโยมจิตก็กำหนดขวา ย่างไปได้ปัจจุบันไหมทันกันไหมพอกันไหมพอเหมาะพอสมพอดีไหม มันก็กลายเป็นธรรมะจัดสรรให้พอเหมาะพอดี สติอยู่ที่ไหนโยมจิตอยู่ที่ไหนสัมปชัญญะอยู่ที่ไหน รู้ตัวอยู่ที่ไหนแคล่วคล่องว่องไวอย่างไรตอบได้หรือไม่ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันปรุงอะไรเกิดขึ้นในปัจจุบันทันอารมณ์ในทันใช้ อย่างนี้เป็นอาทิโยม ฉะนั้นถ้าหากว่าเราตั้งกำหนดจิต ที่พิจารณาให้เป็นปัจจุบันนี่ คาดหวังเกินไปมันก็ไม่เป็นปัจจุบัน อยากดูอยากเห็นอยากช่วยอยากอำนวยชัยบางคนเป็นห่วงเป็นใยโยมอนุโมทนาสาธุ กลัวพระอาจารย์จะไม่มีบูชาธรรมะทางอากาศสถานี เป็นห่วงเป็นใยวัดวาอารามอยู่ เดินทางมาดูวัดดูวา แต่ก็กำหนดกันไว้ว่าโยมวันที่15เนาะกุมภา58โยมวันอาทิตย์ที่15กุมภา58ตั้งตนไว้เป็นต้นเป็นประธานในเรื่องของ เทศกาลงานฟังธรรมประจำปี13 กัน 1,000 พระคาถา ปีนี้ตั้งกำหนดจิตคิดไว้ว่าผู้ใดใครจะเป็นประธานพุ่ม ประธานกันไว้ก็จะมีชื่อมีนามสกุลไว้ กัน13กัน 1,000 พระคาถาเนาะบูชาธรรมคาถาละ1 บาท เป็นประธานกันไว้ก็ท่านละ 1,000 บาท แล้วก็เตรียมไว้ได้อยู่ ในกำหนดการอย่างนั้น ฉะนั้นบุญอันใดที่เรามันเกิดขึ้นในยามเช้าอย่างนี้ส่งข่าว เรื่องเล่าธรรมเช้านี้โยมนะ เพื่อที่จะให้เราทันกับเหตุการณ์ทันสมัย ใหม่อยู่เสมอเจออยู่เป็นประจำเราก็ต้องต่อสู้กับมันอยู่เป็นประจำใน100 ครั้ง 1,000 ครั้งเนี่ย ถ้าเรากำหนดทันสักครั้งสองครั้งก็เป็นวสีเป็นวาสนา มันเป็นที่มาของปัญญาเพื่อที่จะดับทุกข์ได้แต่ละเรื่องแต่ละราว เพื่อจะคิดออกบอกถูกในกับการที่เราทนทุกข์ทรมานปรุงแต่งอยู่ จึงได้ใช้คำว่า ความทุกข์ใดๆนึกทางโลก ก็ต้องนึกทางธรรมด้วย นึกทางโลกก็คืออะไรนึกทางโลกก็คือ นึกถึงคนอื่นที่เขาต่ำกว่าเรา นึกถึงทางธรรมก็นึกถึงครูบาอาจารย์อริยสงฆ์อริยเจ้าท่านปฏิบัติอย่างนี้เป็นไปอย่างนี้พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ผลทุกอย่างนี้เป็นสุขอย่างนี้ ฉะนั้น นึกถึงทางโลก ก็นึกถึงทางคนต่ำนึกถึงธรรมธรรมก็นึกถึงคนที่สูงกว่าเราก็จะเป็นกำลังใจเป็นอุบาย ฉะนั้นบุญทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นโยมมองดูเวลาปรารภธรรม และอนุโมทนาในกองบุญต่างๆทั้งหลายโยม เดี๋ยวเตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะ แผ่บุญแผ่เมตตาเรียนเชิญท่าน 10-21 มีนา 58โยม บางคนก็ถวาย ค่าเครื่องบินพระให้ท่านได้มีโอกาสไป แสวงบารมีสั่งสมบ่มความดีไปไหว้สมเด็จพ่อ ที่ก่อให้เกิดพระพุทธศาสนาแดนของพระพุทธองค์ดงของพระพุทธเจ้า 10-21 มีนา 58โยม เบอร์ประสานงานของอาตมาภาพได้โยม 089 912 1838 089 745 5249โยมเบอร์นี้เนาะหรือถ้าหากว่าสะดวกนิดโยมจดไว้หน่อยผู้ประสานงานคุณโยมจุ๋มจิ๋งเนาะเจ้าจุ๋มจิ๋ง087 087 2 ครั้งนะโยมนะ5758 5756ขอไป5756เนาะ อย่างไรเสร็จแล้วเราโยมมองดูเวลาหมดเวลาอาตมาภาพต้องอำลาจากโยมญาติผู้จิตใจงามน้ำใจดีผู้มีสติปัญญาในการประพฤติและปฏิบัติธรรมฟังธรรมคำสอนของพระศาสดาให้ท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านทุกครอบครัว จบกันด้วย ร่วมกันแผ่เมตตาตอนท้ายคนตายให้อุทิศคนที่มีชีวิตร่วมแผ่บุญกับโยมจิตตาภานะเรียนเชิญแผ่บุญแผ่เมตตาไปพร้อมกันเจ้าค่ะอิทังโน
เจ้าค่ะ อิทังโนญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย
ญา
เดชะบุญข้าทานศีลภาวนาทั้งสามประการ ทุกอย่างทำมาฟ้าดินเป็นพยาน ข้าขออธิษฐาน อุทิศแผ่ผลบิดรมารดาปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์บุพการีชนญาติมิตรเพื่อนบ้านลูกหลานทุกคน จงได้รับผลกุศลถ้วนหน้า เจ้ากรรมนายเวรก่อกรรมรำเข็ญ จองเวรกันมาโปรดจงรับรู้อนุโมทนา ชาตินี้ชาติหน้าอย่าจองเวรกัน สัพเพสัตตา สัตว์โลกเกิดมาแตกต่างสายพันธุ์ รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันทั้งนั้น จงเห็นใจกันอกเขาอกเรา อินทร์พรหมยมยักษ์เทพาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า โมทนาบุญเราสุขสันต์นานเนา จงทั่วกันเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุ
นมัสการเจ้าค่ะ
สาธุ อนุโมทนา เจริญพร